ขณะที่เราอยู่ที่ฮาวายเนี่ย มันมีเพลง แนวเพลงของ Impossible ไปเล่นที่นั่นมันเปลี่ยนไปหมด ทีนี้ที่นั่นน่ะมันพวกสไตล์เพลง funky funky เนี่ยก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้วเสียง เสียงเราขาดเสียงหนักๆเราก็นึกถึง เต๋อเรวัตเนี่ยวงแตงนะครับสมัยก่อนก็เล่นสลับกับเราอยู่ที่ Impossible Cafe นี่แหละ เต๋อเขาจบ เขาจบเศรษฐศาสตร์เขาเป็นเพื่อนหม่อมอุ๋ย หม่อมอุ๋ยก็ถามว่าจะไปทางไหนวะเนี่ย จะไปเอาอะไรจะจะจะยังไงจะมาทำไหมเพราะหมุยเขาอยู่กสิกร <laughs> เต๋อเขาชอบเล่นดนตรี <laughs> ก็บอกไป Impossible ไปนู่นดีกว่าไปฮาวายเขาก็เลย ก็ก็เลยแยกมาที่ฮาวายมาจอยกัน ทีนี้เราก็เริ่มเพลงที่มันหนักๆเพลงยากๆนะพวกชาบพวกอะไรพวกนี้เออ มันเข้าขากันดีก็เลยเริ่มกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อืมสมบูรณ์แบบเลย ถือว่าครบเครื่องแล้วช่วงช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือที่ฮาวาย